เอา Spirit Box ไปคุยแทนแล้วกัน อะไรดีนะ
Spirit Box โอ้อู้อาจจะข้างบนนะฮะ
Give me a sign
อีเวนต์ถ่ายผีน้ำเน่า
Give me a sign
ขนลุกชูฉัน อืม ไม่ใช่ห้องนี้เหรอวะ
Give me a sign
มาแล้วนะเธอ เธอปิดไมค์
Give me a sign hello
ไม่พูดในเกมอะเดี๋ยวเสียงมันแบบ
เปิด
โคอะ
เปิดหน่อย
เปิดเลย เปิดเลย
Nothing
Steam ไง
Hello
เฮ้ยกูหลุดอีกปะเนี่ยอ๋อ ไม่ โอเค
Where are you Are you here
Give me a sign
ข้างบนเช็คไม่มีอะไรเลยอะ
Give me a sign Give me a sign
เปิดได้ปะวะ โอ้ เปิดได้แล้ว
Give me a sign
ข้างบนเหรอ
Give me a sign
เมื่อกี้ก่อนขึ้นข้างบนมามัน เอ้ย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 ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ
ตรงไหนตรงไหน
สี่องศาพี่ข้างล่าง
สอง
ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
สององศาเมื่อกี้
ตรงไหนพี่ มันโลมเหรอ
เออ มันมีสององศาเมื่อกี้
บันไดปะ
นี่แหละศูนย์เออ บันได เนี่ย
ข้างข้างล่างผมก็เจอสามองศานะ
เนี่ย นี่เลย
ฮัลโหล ตรงนี้เหรอบันไดเหรอ
อาจจะตรงนี้หรือเปล่าวะ เมื่อกี้ชี้มาตรงนี้
เอลใส่เสื้อสีอะไรวะออกตัวผู้หญิง
เจอ freezing ผมเจอ freezing อันนี้มันนี่มันนี่
ครับโอเคครับ
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
ห้องโถงกลางห้องกลางกลางบ้าน
ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างข้างล่างนี่นี่มารับแล้ว
ฮัลโหล
แล้วไฟเปิดเองด้วยในห้องนั้นมาดิมาดิมาดิ
เออ แถวมาได้พอดีเลย
ฮัลโหล มีมีนั่นตุ๊กตาวูดู
นี่ในในห้องนี้ไฟเปิดเองมีบอร์ดด้วย
เอากระดาน เอ้ย เอาสมุดมาวางเลย
Where are you Where are you
วางสมุดเลยใครถือสมุดมา
T W I T W I N อะไรวะ
เตรียมของเลยใช่ไหมครับ
E
W I
T W I N แล้วก็ bedroom อ่ะ คืออะไรวะ
Twin bedroom เตียงคู่ไง
อ๋อ ห้องนี้แหละ
ห้องนอนเตียงคู่
ถ่ายยังถ่ายบอร์ดยังเมื่อกี้ถ่ายถ่ายบอร์ดยัง
ยังยังกล้องอยู่กับใคร
อ้าว
ห้อง
คิดว่าถ่ายแล้ว
ห้องคู่นี่แหละ ห้องคู่แหละห้องคู่นี่แหละ
ใครโยน EMF ไว้เนี่ยฮะ
ยกของไว้ห้องคู่เลย
EMF สอง
Freezing freezing
เฮ้ยอย่าปิดประตู
<laughs> กลัวกลัวกลัวเฮ้ยมันเล่นตุ๊กตาดีนะดีนะ
ว้าฉันเล่นมือเดียวอยู่อย่าสิ
อะไรวะ อะไรวะอะไรวะนะเอ่มนายนายไอหิวอะนายใช้ไฟฉายล่างเหรียญมันสว่างกว่าอันบนเห็นปะไฟฉายข้างล่างเนี่ย
ซอเข็มแต่ดี
มันได้ยินผมปะวะ
ไฟฉายอันล่างสุด สว่างกว่าอันบนนะ ใครหยิบมาฉายเล็กไปมาเปลี่ยนได้นะ
มันกลัวมันไม่กล้าเข้าก่อนด้วย
อันนี้ฉันเอง
ตรงไหนวะลืม
นั่นแหละ
ใครใส่ใครเล่นตัวไหนเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ผมเล่นตัวเสื้อ
เล่นไอ้มืด เล่นมืด
ใช่
แอลเล่นตัวดำผู้ชายใช่ไหม
เอ่อผู้หญิงมั้ง
แล้วใครเล่นตัวผู้หญิงอะ
ผู้หญิง เนี่ย ที่ยืนอยู่เนี่ย
อ๋อ
Show yourself
โอ้
Spirit Box
Show yourself Come out
ตอบใช่ไหมครับนั่น
ตอบตอบตอบ
Show yourself
หนังสืออะ
Show yourself
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
วางเลยวางกลางกลางห้องเลย
วางเลยวางห้องเลย
กด F กด
Show yourself Show yourself Show yourself Show yourself
F อุ้ยอุ้ยกูดูขยับได้
Show yourself
อีกไม่นานเกินรอ
Come out
อู้ อู้
ไหนไหนไหม
เมื่อกี้อยู่
อะไรใช่ไหม ใครเห็นผีบ้าง
ที่เตียง เมื่อกี้อยู่ที่เตียงเลยใช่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 
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเป็นเงาปะเป็นเงาปะถ่ายทันปะ
ตัวผู้
มี
กลัว
หญิง
quest อะ
กลัว
มี quest ถ่ายทันปะ
กลัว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 ไม่เอาไม่เอากลัวไปแล้วเจอกัน
หนังสือเขียนไหมครับเนี่ย
อ้าว พี่เออไปไหนไป
ปะปะปะออกออกออกไปดูกดออฟไปดูกดออฟกันปะ
เรียกอยู่ไหน เอ้าถ่ายไม่ติดเฉยเลยโอ้โห
เอ้าเป็นเงาดำๆตรงเตียงอะ
ต้องเปลี่ยนมุมกล้องแล้วแหละพี่อะกล้องกากมาก
เดี๋ยวเอาไปติดเพิ่มมาเดี๋ยวไปติดเพิ่ม
ไปดิไปดิแล้วใครเอากล้องทิ้งพื้นวะเนี่ย
เอาอะไรไปอีกดี
อ่ะเปิดให้แล้วนะเปิดให้หมดแล้วนะ
เอาต้องกินยาไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ
อืม
เฮ้ย
ไป
ชิว
เชียวเชียวเชียว
ๆโอ๊ะไอ้เหี้ยมา
อ๋อล่าเลยล่าล่านะล่าล่าเอ็งไม่ทันเข้าเลยล่าสละ
เข้าหลังห้องครัวนะ
อ้าว ไปด้วย
ใครตามมา มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไปด้วย
มาเร็วปิดประตู ปิดประตู
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เฮ้ยประตูห้องครัวเปิด แต่ใจมันเต้นเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้
เคลียร์ครับเคลียร์
อะไรวะ
ไว้หน้าบ้านเลย
เออของผมไว้ไหนวะ
หนังสือไม่เขียนนะครับ
มีเวทเมเดมอนเวทเมเดมอนคุณต้องไปเปิดคาเอา
เฮ้ยมามามาอีกแล้วแล้ว
อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เออใจมันเต้นมันเต้นแบบนี้
ใจมันเต้นเต้นเต้นแบบ
ดูด้วยใครมาปิดไฟปิดไฟ
เคลียร์ปิด
ปิดไฟ
ประตูปิดประตูปิดประตูปิดประตูพี่อะ
ปิดแล้วไม่ใช่กู มันใครไม่รู้
เดี๋ยว
Oh shit.
เคลียร์เคลียร์
บ้าเอ๋ย
ขณะนี้ Revenant ปะเนี่ย
ไม่มี
อ้าวเหรอ
ก็ตอบ spirit box อะ freezing อะมันจะ Revenant ได้ไง
ขวดขยับครับ ใครมีกล้อง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว อยู่ไหนกันนะ
ห้อง
ห้องไหน
Freezing ห้องนอนไง
อ้าว
อ๋อ
เอ๊ะ
อันนึงกินยาก่อนออกไปกินยาก่อนเชื่อผม
เวทแมว Demon
กินยาก่อนไม่งั้นยาก
กินยากินยา
ไม่งั้นยากแหละถ้าเป็น demon อะไม่ทันเซตไม่ทันเฮียอะไรหรอก
อืมงานอยู่แล้วพูดถึง
ไม่ไม่ใช่อันนั้น อันนั้นแหละที่อันเก่า
โอ้โห พี่เอือควรกินนะ
โอเค ใช้ได้อยู่ ตอนแรกมันใช้ไม่ได้ พอมา test ใหม่ก็ใช้ได้แล้ว
มันเกิดตรงเตียงนี้เลยฮะ
ใช่ Wraith ต้องมีรอยนิ้วมือ Mare ต้องมี Ghost Orb Demon ต้องเขียนหนังสือ
ที่จะเป็นรอยนิ้วมือวะเวทวะ
ต้องเช็ครอยนิ้วมือ Ghost Orb แล้วก็หนังสือ
ต้องเช็ครอยนิ้วมือ ghost orb แล้วก็หนังสือ
ผมต้องถ่ายผี
เช็คเช็คแล้วครับรอยนิ้วมือไม่มีอะหนังสือก็ไม่เขียนนะ
วางไม่ตรงจุดว่าลองไปวางตรงเนี้ย
อาจจะเขียนช้าต้องรอมันล่าบ่อย
อาจจะเขียนช้าต้องรอมันล่าบ่อยๆ
โอเคครับ
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูเดี๋ยวดู
Ghost Orb ก่อนก็ได้
ghost orb ก่อนก็ได้
เฮ้ยใครกินยาหมด
คนนี้นี่
ใครกินยาหมด
ตอนแรกมันมี
ยังไม่ได้กินเลย
มันมีอยู่สามขวดนะ
ฉันกินหนึ่งขวด
ห้าเปอร์เซ็นอยู่นี่ก็ได้นะครับ
นายกินยาไปกี่ขวดอะ
แงมันครบเปล่า
ผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัย
กูแอดครบแล้วนะ
ผู้ต้องสงสัย มึงสินะ
ก็มันถ้ามันกินสองขวดมันน่าจะขึ้นไปแปดสิบเลยนะ
ไม่มันก็มันกินไปแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่หรอเพราะว่าตอนแรกอะผมเห็นมันเหลือสามเว้ยเนี่ยแล้วค่าหัวมันเยอะสุดเนี่ยผมว่ามันน่าจะกินไปแล้วอะ <laughs> กินตั้งแต่ต้นเกมเลยนะเราเฮ้อ
อ่าป่าป่าป่า
เออ
เอาทูบไปด้วยใครมือว่าง
เอาไปด้วยใครมือ
อยู่ในรถเลย
โอเคครับเอาไปแล้ว
พี่
เดี๋ยวเราเอาไฟแช็กไป
เดี๋ยวเราเอาไฟแช็กไป
ความเสี่ยงดูความเสี่ยงผมต้อง
มีใครเอากล้องไปไหมครับเนี่ย
แล้วจุดยังไงอะ
มี quest ถ่ายติดนะ
เดี๋ยวเอาไฟแช็กค่ะพี่ เดี๋ยวเข้าไปโยนให้
เดี๋ยวผมเอากล้องไป
มี quest ถ่ายผีด้วยนะ
ไม่มีกล้องนะ ใครเอากล้องมา กล้องดิจิตอล
กล้องไปด้วย
เห็นว่างอยู่พื้น
เพื่อเข้าห้องตรงข้ามเข้าห้องตรงข้ามกันไปตรงข้าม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 ห้องผีอะเออแล้วก็ประตูซ้ายสุดข้างๆห้องน้ำประตูข้างห้องน้ำมันจะมีคัทเอาท์ไปเปิดคัทเอาท์เผื่อเป็นเมย์จะได้ทำอะไรง่ายขึ้นเปิดไฟด้วยนะเปิดไฟในบ้านเนี่ยเปิดไฟ
ทำไมเข้าทำไม อ่า
โอเคเปิด
ในบ้าน
เปิดไฟเปิดไฟในบ้าน
ไฟเปิดไฟในบ้าน
เอ้ยมามา
อุ้ยอุ้ยปิดประตูปิดประตูเข้ามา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 
ปิดประตู ปิดประตูเข้ามาเข้ามา
ปิดไฟยังยัง
ไอ้โตดโง่
มันไม่คุยอ่ะพี่เอ็ม
เออหยิ่งว่ะ
มันหยิ่งยโสโอหังในวิถีอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
กระซิบไรโตด
มา มา
กระซิบอะไรวะ
ไม่รู้มัน ไม่มี ghost orb นะหนังสืออาจจะเป็นไปได้วะ
ยัง
ยัง จะเคลียร์ในอีกสามสองสองนิด
มันรู้เวลาด้วยเหรอ
สองหน่อย
หือ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ทำไมมันรู้เวลาด้วยอะ
ไม่ก็มันจะเต็มกราฟไงหนึ่งกราฟเนี่ยมันจะมีหกสิบวิเว้ยเห็นปะสิบห้าสามสิบสี่ห้าหกสิบ
อ๋อ ใครโยนเทียนไว้อะเก็บมาด้วย
ใครโยนเทียนไว้อ่ะเก็บมาด้วย
ไม่ใช่เทียนทูบ
เออ ธูป ๆ ๆ ๆ
ล่าปล่อยจากวะสัตว์
เดี๋ยวเปิดไฟ เปิดไฟก่อนนะเปิดไฟ
เปิดไฟก่อนนะเปิด
โหมดนี้นะ ถ้ามันล่าทีมันล่าหกสิบวิอยู่แล้วหนึ่งนาทีอะ
อ้าวไฟไม่ติดอะ
มัน
ไฟไม่ติดอะ
สับ
เดี๋ยวไปเปิดเอาก่อน
มันสับคัทเอาอีกรอบ เออ เปิดใหม่ เออ สับคัทเอาอะอาจจะเป็นเมย์ว่ะ
อะไรวะเอ้ยมาอีกอะมาอีกแล้ว
ทำไมมันล่าบ่อยแท้
Demon ต้องมีอะไรบ้างนะ
หนังสือหนังสือ เคลียร์เคลียร์
โอ้ย กว่าจะได้ไป
ไอ้เหี้ย demon วะล่าโคตรบ่อยเลย
อาจจะเป็น Demon ล่าบ่อย
เปิดเปิดยัง เปิดไฟยัง
เปิดแล้ว
ไปเปิดไฟในห้องเลย เปิดไฟไล่เปิดไฟเลยไล่เปิดไฟ
เอาเอาเทียนไว้ไหนครับ
มีรอยนิ้วมือถ่ายรูปให้หน่อย
เวทว่ะ
กล้อง
ไอ้เหี้ยหน้าปะเนี่ย มาถ่ายรูปหน่อยกระจกกระจกเนี่ย
ไม่มี ไม่มีกล้อง
อยู่ไหนหมดเหรอ
มาออกเลยออกเลย
ออก
เหลือไทยผีเหลือ quest ถ่ายผี
เหลือ quest ถ่ายผีอ่ะ
ไม่ต้องทำก็ได้ครับ
ไม่ต้องทำก็ได้ครับ
กล้องมันหมดแล้วอ่ะ ใครถ่ายเล่นหมดแล้วศูนย์แล้ว มีกล้องอีกไหมอ่ะ
มีไม่เหรอมาตั้งสามตัวอยู่ใน
ในห้องนอนอยู่ในห้องนอน
อยู่ในห้องนอนไปเอาในห้องนอนดิ
มาเอามาเอากลางห้องเลย
เร็วเร็วมันสับคัทเอาท์อีกแล้วเนี่ยไอ้ผีเหี้ยนี่มันเล่นคัทเอาท์บ่อยวะ
ไม่ต้องกลัวเราจะปกป้องนายเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Show yourself Hello No way ว่ะ No way
โชว์
Show yourself
โชว์ตูดหมู
next
Show yourself
ดีมันไม่ได้บอกคิว อ้าว
มาวะ
นั่นน่ะหลังอ่ะถ่ายดินั่นน่ะถ่ายดิถ่ายดิเธอเธออะไรอะไรอะไรอุ้ยไม่ทันแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วเจอ
กลัวแทบตายบ้าจริง
กลัวแทบตายกลัวแทบตาย
หมุนทั้งห้องเลย
มันติดกางเขนเว้ยมันติดกางเขนเนี่ยติดกางเขนเนี่ยมันล่าแล้วค่าสมองผมศูนย์ด้วยผมเข้าไปอ่ะเนี่ยขึ้นสิบด้วย
รู้ใครไม่รู้อืมโอเคผ่านผ่านไปค่ะ
ผีอะไรนะ
ด่วน fingerprint
เวท
เวทเวทตอบเวทไปเลย
โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Welcome back แม่งล่าบ่อยอย่างกับ demon เลยใช่ไหมดูเกิน
ใคร